ส่วนตัวผมเอาประเทศไทยเป็นพิเศษนะปี2ปีข้างหน้ายาก ร้านขายตุ๊กตุ่นขายแก้วขายอะไรอย่างเงี้ยอีกปีหน้าถ้าวงล้อของความถดถอยมันยังไม่หยุดหมุนน่ะมันจะกระเทือนและหมุนไปถึงไอ้ร้านขายตุ๊กตุ่นขายแก้วขายน้ำหรือเปล่าเราไม่มั่นใจ ทุกคนจะตระหนักแล้วก็จะใช้เงินไปในสิ่งที่จำเป็นที่สุดซึ่งสิ่งจำเป็นที่สุดไม่ใช่ของถูกของแพงนะคุณกีตาร์จำเป็นคือแปลว่าจำเป็นรถยนต์ที่บ้านนะมีคันหนึ่งมันก็7ปีแล้วปกติผมไม่เคยใช้ยาวขนาดนี้นะ5ปีผมก็อยากเปลี่ยนละอันนี้7ปีแล้วมันก็เริ่มซ่อมเยอะอะไรผมก็ใช้ไปก่อนวะคือมันก็เศรษฐกิจอ่ะมันก็เหมือนว่าเราก็รู้สึกไม่ได้มีอารมณ์หมายถึงว่าถามว่ามีตังค์ไหมก็ยังมีตังค์ไปซื้อได้นะแต่อารมณ์ที่จะไปซื้อมันไม่ค่อยมีละคุณกีตาร์เนี่ยแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ดูจากตัวเองว่าเราเลื่อนไม่ได้เลยนะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเราก็เลื่อนได้แล้วก็ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเราจะต่อรองเรทได้เท่าไหร่นะคุณกีตาร์ผมยังเชื่อว่า SME อ่ะเหนื่อยเดี๋ยวจะมี SME ล้มหายตายจากเร็วกว่าเดิมแล้วก็จะมีการปลดคนงานในภาคส่วนต่างๆมากขึ้นเปิด YouTube ทุกช่องเนี่ยตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าเก็บเงินไว้ต้องประหยัด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณฟังไปเรื่อยๆมันก็จะแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยผมคิดว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ไปสู่ bottom
Follow the money.
ผมไปเที่ยวเมืองจีนผมเจอน้องเด็กวัยรุ่นผมบอกเฮ้ยทำไมเที่ยวเมืองจีนอ่ะเรายังทำงานออฟฟิศเราบอกพี่ไปเที่ยวภูเก็ตมันแพงกว่านี้คุณกีตาร์เชื่อไหมมันเรื่องจริงอ่ะเขาไปฉงชิ่งไปดูทะลุตึกเขาบอกเนี่ยมันถูกเขาจ่ายคนละหมื่นนิดหน่อยแต่เขาได้มาเที่ยวต่างประเทศเขาได้มาเห็นบรรยากาศเห็นอากาศเย็นๆเขามาเห็นสีดารุณีอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาอยู่ภูเก็ตเนี่ยเขาเสียหมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็คือภูเก็ตอ่ะที่เราเคยไปมานานแล้วอ่ะผมก็คิดว่าอย่างเงี้ยถ้าไม่ปรับถ้าไม่เปลี่ยนแล้วยังทำเหมือนเดิมเนี่ยมันก็มีแววที่จะเขาเรียกว่าวงล้อของความถดถอยอ่ะส่วนตัวผมคิดว่ามันยังหมุนอยู่นะมันยังไม่ bottom แม้ตลาดหุ้น bottom แล้วนะแต่วงล้อเศรษฐกิจที่หมุนไปหมุนไปคุณกีตาร์ลองสังเกตดิตอนต้นปีพวกเรายังไม่ประหยัดเลยนะอ่ะผมว่าไม่ประหยัดคนหนึ่งอ่ะผมใช้เยอะอ่ะผมก็ไม่เป็นไรเราก็นู่นนี่ตอนนี้จริงๆถามว่ายากจนลงไหมก็ไม่ได้ยากจนลงนะแต่มันรู้สึกแบบว่า feeling การใช้จ่ายมันหายไปหมดเลยนะคุณกีตาร์มันเหมือนแบบว่า นะก็ไม่ค่อยอยากซื้อไม่ค่อยมันเป็นอ่ะมันเป็นขึ้นจากตอนต้นปีแค่ไม่กี่เดือนนะตอนนี้ผมว่าคนมีตังก็ประหยัด เท่าที่ผมรู้จักคนมีตังหลายคนทุกคนก็ประหยัดตัวลงหรือคนที่เป็น B บวกเงี้ยเป็นปานกลางขึ้นไปก็ประหยัดเดี๋ยวมันจะค่อยๆถ้าเกิดลูปเนี้ยมันปลดล็อกไม่ได้มันยังหมุนต่อนึกออกไหมมันก็จะยังหมุนต่อเนื่องต่อเนื่องคุณกีตาร์ว่าประหยัดจนชินแล้วก็ดีเหมือนกันก็สั่งออนไลน์กินก็ได้ไม่ต้องไปกิน fine dining อะไรก็แล้วแต่โรงหนังในจีนอ่ะไม่น่าเชื่อตอนนี้คือโรงหนังในเกาหลีนี่ ถ้าผมดูสถิติจำไม่ผิดมีเที่ยวหนังมาดูแค่120ล้านเที่ยวอ่ะจากเมื่อก่อน220ตอนก่อนโควิดอ่ะหมายความว่า
ค่ะ
มันกำลังจะกระเทือนไปในหลายๆอุตสาหกรรมที่เรานึกไม่ถึงอ่ะหมายถึงดูหนังเรายังคิดไม่ถึงว่าคนจะเลิกดูหนังได้ยังไง คนจีบกันมีแฟนก็ต้องไปดูหนังเดี๋ยวนี้ก็น้อยลงไปเป็นครึ่งๆอย่างเงี้ยมันก็จะกระทบไปทีละลูปทีละลูปซึ่งต้องคำนวณดีๆนะครับถูกแพงไม่ใช่ดูแค่ PE เนาะมองแล้วหลับตาจินตนาการให้ออกว่า 2-3 ปีข้างหน้าอะไรมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเราบอกว่านี่ดูหนังเท่านี้คำถามคือไม่ใช่เลยเราลงทุนแล้วต้องถามอีก2ปีอะ จำนวนคนที่เข้าไปดูหนังมันจะคือตัวเลขเท่าไหร่ถ้าเราบอกว่านี่เขากินข้าวนอกบ้านเท่านี้คำถามคือแล้วอีก 2-3 ปีมันจะคือเท่าไหร่เราปีนี้ผมว่าเราเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นน่ะซุกี้ตี๋น้อยกับซุกี้ตี๋ใหญ่ก็ฟาดฟันกันจนแบบเราไม่เคยเห็นเรื่องราวแบบนี้ถูกไหมคือ
อืม
ผมรู้สึกว่าบุฟเฟ่สมัยก่อนคือผมก็จะคิดว่าอันไหนอร่อยแล้วให้เราคุ้มที่สุดวันนี้มันนอกจากคุ้มแล้วอร่อยเราบอกอันไหนเกิน300ไม่เอาละถือว่าโหดถือว่าแพงอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยน perception เมื่อก่อนผมกิน1,000ก็ได้ขอให้มันเป็นบุฟเฟ่ที่ผมรู้สึกว่าดีตอนนี้1,000ไม่มีคนนะพันกว่านี่ไม่มีคนแล้วครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้คือ มันเหลืออยู่ มากน้อยขนาดไหนคะของดีที่พี่มี่มองเห็นนะจากเมื่อก่อนที่พี่มี่บอกว่าช่วงวิกฤตน่ะมันยังต้องมีสัก 30-40% เนี่ยถ้าตอนนี้นะคะในสภาพของเศรษฐกิจไทยหุ้นไทยเนี่ยของดีมันเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้ากล่าวเป็น
ผม ว่าเหลืออยู่น้อยน้อยกว่า 10% เนาะ หมายถึงกลุ่มอุตสาหกรรมที่ผมพอจะเชื่อได้ว่ามันน่าจะยังโตได้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้ามีน้อยลง คราวนี้ปัญหาคือแล้วถ้าเกิดเราหาไม่เจอล่ะก็ต้องเอา 2-3 ปีข้างหน้ามันทรงตัวให้ได้ก่อน นึกออกไหมแต่ถ้า 2-3 ปีข้างหน้ามันหดตัวคุณกีตาร์เข้าไปถือไว้อะราคาหุ้นที่ PE ถูกหรือปันผลเยอะมันก็เอาไม่อยู่อะมันต้องเอาที่แบบว่าอย่างน้อยทรงตัวถ้ามันทรงตัวได้เนี่ยมันก็จะยังพอรักษาเวลได้แต่ถ้ามันทรงตัวไม่ได้เอาไม่อยู่แน่ตอนนี้ผมว่า เวลามองยอดขายหรือมองรายได้กำไรเนี่ยต้องเพิ่มคำถามเข้าไปอีกว่าสิ่งนี้มันจะมีความยืดหยุ่นของอุปสงค์เยอะน้อยเนาะคือของบางอย่างอ่ะคุณกีตาร์วันนี้เรายังจ่ายใช่ไหมเหมือนที่ผมยกตัวอย่างว่าต้นปีเราจ่ายสบายๆเลยพอตอนนี้เรารู้สึกมันไม่สำคัญมากมันไม่ necessary ขนาดนั้นบางทีมันก็มีความเสี่ยงเนาะเช่นถ้าเกิดเราเห็นตัวเลขยังดีอยู่แต่เป็นร้านขายตุ๊กตาคุณกีตาร์กับร้านที่สะดวกซื้อเซเว่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าร้านขายตุ๊กตุนขายแก้วขายอะไรอย่างเงี้ยอีกปีหน้าถ้าเศรษฐกิจไอ้วงล้อของความถดถอยมันยังไม่หยุดหมุนน่ะมันจะกระเทือนและหมุนไปถึงไอ้ร้านขายตุ๊กตุนขายแก้วขายน้ำหรือเปล่าเราไม่มั่นใจแต่ถ้าเกิดบอกเซเว่นขายข้าวกล่องขายไส้กรอกขายอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเอาวะมันคงไม่ได้กระเทือนมากคือเราต้องคิดถึงความ
ค่ะ ค่ะ
necessary ว่าตอนนี้มันกำลังเข้าโหมดที่ โลกเนี้ย ส่วนตัวผมเอาประเทศไทยเป็นพิเศษนะปี2ปีข้างหน้ายาก พอยากเนี่ยทุกคนจะตระหนักแล้วก็จะใช้เงินไปในสิ่งที่จำเป็นที่สุดซึ่งสิ่งจำเป็นที่สุดไม่ใช่ของถูกของแพงนะคุณกีตาร์จำเป็นคือแปลว่าจำเป็น จำเป็นหมายถึงว่ามันจำเป็นก็คือ ถ้ามันไม่จำเป็นคนอาจจะเลือกที่จะประหยัดถ้ามันจำเป็นแม้แพงหน่อยเขาอาจจะเลือกซื้อผมยกตัวอย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้บอกว่าไปเที่ยวจำเป็นไหมสำหรับผมบางคนอาจจะบอกว่าก็ไม่จำเป็นมาก เที่ยวไทยคนละครึ่งวันนี้ยังจองไปแค่แสนกว่า รายการเองก็คือคนมีตังค์ไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนเพราะเขาก็รู้สึกการเที่ยวมันต้องเชงซิมเนาะคนจีนเขาเรียกเที่ยวมันต้องสบายใจอะเงินมันต้องแน่นกระเป๋าอะคุณกีตาร์ว่าช่วงนี้ฉันหาเงินได้ฉันก็อยากไปเที่ยว เพราะการเที่ยวเนี่ย อาจจะกำลังตีความได้ว่ามันกำลังจำเป็นน้อยลง แต่สมมุติว่าวันนี้ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะว่าคุณกีตาร์ใช้ iPhone 16 Pro Max อยู่บังเอิญเลยนะมันหายหรือมันแตกหรือมันอะไรสักอย่างผมว่าเดือนหน้าซื้อได้ไหม คำตอบคือไม่ได้อีกชั่วโมงนึงเดี๋ยวต้องไปซื้อเลยอันนี้แสดงว่ามัน necessary มันมีความจำเป็นไม่ได้บอกว่าถูกหรือแพงนะคือเราจะต้องตีความเรื่องความจำเป็นให้ออกว่าอะไรที่เราเลื่อนมันไปไม่ได้เลยแต่อะไรที่เราเลื่อนได้นะเดี๋ยวเราจะเห็นการเลื่อนของอุปสงค์ไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีจริงๆครับ
ค่ะพี่มีให้แง่มุมดีมากนะคะ คือไม่ใช่ว่าเราจะมาตีความแบบ conservative เดิมเอาปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคคือแค่นั้นอ่ะไม่ใช่ละคือ necessary เพราะว่า iPhone ก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่าคือมันคือความจำเป็นที่ชีวิตเราขาดมันไม่ได้
เราต้องถามตัวเองอะว่าถ้าของนี้มันเกิดสูญเสียไปทันทีเราต้องจ่ายทันทีไหมถ้าเราต้องจ่ายทันทีแสดงว่ามันจำเป็นมากนึกออกไหมคือแต่ถ้าเกิดสมมติเราบางอย่างเราบอกเดี๋ยวก่อนก็ได้นะเนาะทีวีอยากได้เครื่องใหม่หรือแม้แต่ผมอะจริงๆรถยนต์ที่บ้านอะมีคันหนึ่งมันก็7 ปีแล้วปกติผมไม่เคยใช้ยาวขนาดนี้นะ5 ปีผมก็อยากเปลี่ยนละวันนี้7 ปีแล้วมันก็เริ่มซ่อมเยอะอะไรผมก็ใช้ไปก่อนวะคือมันก็เศรษฐกิจอะมันก็เหมือนว่าเรา ก็รู้สึกไม่ได้มีอารมณ์หมายถึงว่าถามว่ามีตังค์ไหมก็ยังมีตังค์ไปซื้อได้นะแต่อารมณ์ที่จะไปซื้อมันไม่ค่อยมีละคุณกีตาร์เนี่ยแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรา ก็ดูจากตัวเองว่าเราเลื่อนไม่ได้เลยนะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเราก็เลื่อนได้เราก็ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆคิดครับผมว่าอีกปี2 ปีจะยิ่งเข้าโหมด ไม่อยากพูดคำนี้เลยนะแต่มันเหมือนเข้าสู่โหมดสงครามหน่อยๆเนาะคือพวกเราก็ไม่เคยผ่านยุคนั้นนะโหมดสงครามคนก็จะต้องใช้เงินโดยคิดเยอะขึ้นคุ้มไหมจำเป็นไหมประหยัดไหมหรือว่า ถ้าจำเป็นและคุ้มค่าพอเขาก็จะไปในแอเรียนั้นๆ
ค่ะ งั้นเอาแว่นของพี่มี่ก็แล้วกัน เพราะว่าพี่มี่ศึกษามาเยอะ แล้วก็น่าจะอ่านขาดกว่าพวกเราหลายคนนะคะ พี่มี่ในมุมของพี่มี่อะไรคะในตลาดหุ้นไทยที่ยังเหลือลงทุนได้กับของที่จำเป็น แล้วอาจจะยังรอดอยู่ในช่วงไปถึง 2-3 ปีข้างหน้าค่ะ
ผมว่าตอนนี้เทคโนโลยียังเป็นอะไรที่ขับเคลื่อนได้ในประเทศเราเนาะหมายถึงว่ามันก็เหมือนที่เรายกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าถ้ามันหายไปทันทีเรายังต้องไปซื้อเราไม่ได้บอกว่าเดือนหน้าหรืออีกหลายเดือนนะเราอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเราต้องรีบไปซื้อให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยคือมันขาดไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าจะดีกว่านั้นนะให้มองไปถึงเม็ดเงินภาครัฐด้วยเพราะภาครัฐเนี่ยก็ มีความเร่งด่วนจำเป็นในการที่จะยกระดับใช่ไหมฮะซึ่งมีนโยบายต่างๆ เช่น Cloud First จะเอาเอกสารหรือว่าเอาระบบทั้งหมดของภาครัฐขึ้นไปอยู่บน Cloud ขึ้นไปอยู่บน IT เนี่ยแล้วเขามีเม็ดเงินที่เกี่ยวกับ IT เพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะ เข้าใจว่าปีที่ผ่านมานี่เพิ่ม Double Digit เลย ปีนี้ก็ยังโตแบบใกล้ๆ Double Digit อ่ะ สิ่งเหล่านี้อย่างน้อยมันมีเงินแล้วไงคุณกีตาร์มันไม่ใช่เงินของผู้บริโภคที่แบบว่าผู้บริโภคอาจจะคิดเนาะซื้อดีไม่ซื้อดีแต่ภาครัฐเขามีหน้าที่ใช้ติดตั้งจับจ่าย อันนี้อาจจะเป็นเกราะกำบังให้มันยังพอไปได้ แล้วก็ไปลุ้นอีกนิดนึงว่า AI ที่กำลังเติบโตเนี่ยมันน่าจะกำลังใกล้เข้ามาสู่ consumer แล้ว ถ้ามันเข้ามาสู่ consumer แล้วเกิด use case เนี่ยอิเล็กทรอนิกส์หรือเทคโนโลยีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญคือมันไม่มีคำว่าถูกหรือแพงนะคุณกีตาร์ เราจะซื้อมันก็ต่อเมื่อมันมี wow factor เมื่อไหร่มันทำอะไรใหม่ๆได้แล้วมี use case นะคุณกีตาร์จะอยากซื้อมันทันที คือมันไม่ได้จำเป็นอยู่ที่ว่าออกรุ่นใหม่หรือเปล่า แต่มันจะต้องมีฟังก์ชันอะไรบางอย่าง ซึ่งผมว่าใกล้ละเดี๋ยวเราจะค่อยๆเห็นว่าอ๋อนี่คือแว่นอัจฉริยะที่มองไปแล้ว สมมติว่าผมใส่แว่นตัวเนี้ย ผมเดินไประหว่างทางมันบันทึกเก็บไว้ทั้งหมดเลย แล้วผมลืมอะไรไปผมเอ๊ะเมื่อกี้ผมคุยกับคนนั้นเขาพูดเรื่องอะไรนะเขาให้หุ้นมาสองตัวมันหุ้นอะไรนะเขาก็จะเขาเรียกไงอ่ะพูดกับเราเหมือนมันเป็น AI อยู่ในแว่นตา มันจริงๆมันเหมือนเราเอา Chat GPT ส่องหน้าเพื่อนตลอดเวลา แต่เราทำไม่ได้ถูกไหมถ้าผมคุยกับคุณกีตาร์แล้วผมเปิด Chat GPT แล้วส่องหน้าคุณกีตาร์คุณกีตาร์บอกพี่มี่เป็นอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแว่นตาแล้วเรานั่งคุยกันเนี่ยคุณกีตาร์ก็จะรู้สึกเป็นธรรมชาติก็เหมือนคุยกับผมธรรมดา แต่อันนี้คือ Chat GPT ที่มันกำลังเก็บข้อมูลenvironment รอบตัวผมอย่างเงี้ย สมมุติมีฟังก์ชันอย่างนี้ออกมาเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะพอยังเติบโตไปได้เนาะเรื่องของ เขาเรียกว่าเม็ดเงินลงทุนภาครัฐ ผมว่าเป็น area หนึ่งถ้าเทคโนโลยีนี่ผมบวกให้2เม็ดเงินภาครัฐที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะแต่ถ้าเป็นเม็ดเงินภาครัฐที่ไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องสร้างระบบน้ำก็ดี ระบบไฟฟ้าหรืออะไรก็ที่ต้องขยายตัวเนี่ย ผมคิดว่าก็ยังพอไปได้นะครับ อะไรที่ไม่พึ่งพางานเอกชนอ่ะแต่ถ้าพึ่งพาพวกกำลังซื้อโดยทั่ว ๆ ไปเนี่ย ผมให้แบ่งเป็น2 tier แล้วกันเนาะถ้าเป็นกำลังซื้อแบบ ชนชั้นล่างอ่ะ ส่วนตัวผมคิดว่าปีหน้าเหนื่อยกว่านี้นะหมายถึงว่าถ้าเราพึ่งพาเหมือนบางทีเราอย่าพึ่งเอาอะไรที่มันพูดง่ายๆเร็วๆ เช่นบอกว่าเอ้ยเราตกงานเราเปิดร้านอาหารก็ได้ เพราะว่าอะไรร้านอาหารคนยังไงก็ต้องกินสามมื้อ ผมว่าใช่ แต่เขากินป้าถุงกลางบ้านหรือเปล่าไม่รู้เขาไม่ได้มากินกับคุณนะถูกไหมหรือเขาจะทำซื้อกับข้าวมากินหมูปิ้งอะไรคือผมไม่รู้มันมีทางเลือกเยอะแยะ แต่ผมเชื่อเองว่าปี2ปีข้างหน้า ถ้าเราพึ่งพากลุ่มผู้บริโภคที่เป็นชนชั้นรากหญ้า มันจะมีการแข่งขันสูงขึ้นแล้วเวลามันมีการแข่งขันสูงขึ้นนะคุณกีตาร์มันก็จะมีเขาเรียกว่าคู่แข่งที่ไม่มันเหมือนปีนี้ที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจร้านอาหารนะ
ค่ะ
พอซุกี้คนนี้ลดราคาสมมุติว่าลดลงมาอีก10บาทเนี่ยบางทีกำไรมันหายไปคนละ 30% เลยนะเพราะว่าจริงๆมันเหลือกำไรอยู่30บาทอะคุณกีตาร์เนี่ยสมมติเราขาย219บาทมีกำไร30กว่าบาทถ้าเราลด10บาทคือมันเหลือ20กว่าบาทเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะกระแทกลงไปในเขาเรียกว่า มันปรับตัวยากส่วนตัวผมก็ให้หลีกเลี่ยงอะไรที่ พึ่งพากำลังซื้อรากหญ้าปีนี้จริงๆคือ เขาเรียกไงอ่ะสินค้าเกษตรก็ไม่ดีปีหน้าผมก็ยังเชื่อว่าไม่รู้ว่าดูท่าทางจากทั่วโลกก็ยังไม่แน่จะดีมากแล้วไม่ว่าเราจะต่อรองเรทได้เท่าไหร่นะคุณกีตาร์ ผมยังเชื่อว่า
ค่ะ
SME อ่ะเหนื่อย เดี๋ยวจะมี SME ล้มหายตายจากเร็วกว่าเดิมแล้วก็จะมีการปลดคนงานในภาคส่วนต่างๆมากขึ้นไม่ผมไกด์ให้ผมคิดว่าพวกภาคส่วนยานยนต์ที่มีการจ้างงาน 8-9 แสนเนี่ยมันเป็นภาคส่วนที่อาจจะแข่งขันยากละเดี๋ยวเราจะค่อยค่อยเห็น คนออกจากงานอ่ะนี่เขาสัมภาษณ์กันผมจำไม่ได้ช่องอะไรเขาไปถามเขาบอกว่าเฮ้ยคุณรู้สึกยังไงกับภาวะเศรษฐกิจข้างหน้าก็ 40-50% ก็ไม่มั่นใจละ มี 59% เขาบอกเขารู้จักใน3เดือนที่ผ่านมาเขารู้จักคนอย่างน้อย1คนอ่ะตกงานอ่ะอะไรพวกนี้มันจะเป็นทรายที่ทำให้ทุกคนนะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเก็บฉันต้องประหยัดเราเปิด YouTube ทุกช่องเนี่ยตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าเก็บเงินไว้ต้องประหยัด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณฟังไปเรื่อยๆมันก็จะแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยผมคิดว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ไปสู่ bottom เรื่องการประหยัดของคนเนี่ยยังไม่มันอาจจะวิ่งมาสู่กลางทางเพราะนั้นอะไรที่ต้องพึ่งพากำลังซื้อพวกนี้มันจะมีเซอร์ไพรส์แบบลบๆได้อะมันต้องระมัดระวังอะแล้วพอเวลามันลบๆนะ ตอนก่อนจะ consolidate อะพวก SME หรือว่ารายย่อยที่อยู่ไม่ได้คุณกีตาร์เขา
ค่ะ
จะสู้ด้วยสงครามราคาก่อน
อืม
มันเป็น
พอดัก
ท่าของเขาแล้วเดี๋ยวเราปล่อยให้ consolidate เสร็จนะพวกบริษัทใหญ่ๆอ่ะก็จะมาเก็บกวาด ไอ้ market share ที่เหลืออยู่มันก็จะเหมือนร้านอาหารเนี่ยตอนนี้มี 600,000 กว่าร้านใช่ไหม เขาอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะว่าสายป่านเขาไม่ยาวถ้าขายไม่ได้6เดือนเนี่ยทุกคนก็ปิดแล้วแต่ก่อนจะปิดใน6เดือนเนี่ยเขาต้องสู้ตายคุณกีตาร์เขาต้องลองลดแลกแจกแถมแถมแลกแจกลดอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยครับ
Follow the Money.